สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เรื่องของภพภูมิเนี่ย นะหลายท่านซึ่งเป็นคนยุคใหม่ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเชื่อว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ แบบ ไอ้สิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าไม่เห็นจะแจ้งอ่ะนะอย่าเพิ่งเชื่อนะจึงไม่เขาจึงไม่เชื่อนะครับว่าภพภูมิเนี่ยมี บางทีอาจจะไปบ้านร้างไปสถานที่ร้างนะครับอาจจะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักนะได้เห็นปรากฏการณ์แปลกๆนะก็เชื่อว่ามันเป็นความบังเอิญนะของอะไรบางอย่างเช่นลมพัด นะหรือว่าบางอย่างของเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเมาฟังก์ชันคือมันผิดปกติ มันก็เกิดปรากฏการณ์แปลกๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคนจำนวนมากจึงไม่เชื่อเรื่องภพภูมิซึ่งใน พุทธศาสนาก็มีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะเรียกว่าสามสิบเอ็ดภพภูมิ ซึ่งประกอบด้วยพรหมโลก นะครับแล้วก็เทวโลกนะมนุษย์โลกแล้วก็พวกอบายภูมิสี่ นะรวมกันเป็นสามสิบเอ็ดภพภูมินะครับที่เป็นภพภูมิกายหยาบนะอย่างมนุษย์เราแล้วก็สัตว์เดรัจฉานที่มองเห็นด้วยตานะได้ยินเสียงด้วยหูเนี่ย นะก็มีอยู่แค่สองภพภูมินะครับคือมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานที่เหลือนะครับในพรหมโลกเทวโลกนะครับในเปรตผีอสุรกาย นะสัตว์นรกเนี่ยอันนี้เป็นกายละเอียดนะเรียกว่ากายทิพย์ ซึ่งมีอายุยืนยาวนานนะกว่าโลกมนุษย์นะครับอันนี้คือสิ่งที่มีบัญญัติไว้ในตำรับตำราพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่ากายทิพย์เนี่ยนะซึ่งผมก็ได้เล่าสู่กันฟังแล้ว นะว่าการสื่อสารกับเหล่าเหล่ากายทิพย์เนี่ยนะถ้าเราไม่มีอภิญญานะเขาเรียกว่าตาทิพย์หูทิพย์อะที่สามารถ เห็นได้ยินนะครับกายทิพย์กายละเอียดกายละปนูนะเสียงปรมาณูเนี่ยนะเราก็ไม่สามารถสื่อสารติดต่อกับเหล่ากายทิพย์ได้นะไม่ว่าจะเป็นพระพรหมนะเทพเทวดานะพระอินทร์นะครับหรือว่า สิ่งที่เขาเรียกว่าเรากลัวนะอย่างเช่นพวกผี นะพวกเปรตนะอสุรกายต่างๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีอภิญญาอภิญญาคือความสามารถพิเศษทางจิตนะที่เกิดจากการฝึกสมาธิ นะจนจิตเนี่ยมีความสามารถพิเศษนะครับที่ไปสามารถจูนนะนะเข้าไปเห็นไปได้ยินนะครับสิ่งที่เรียกว่ากายทิพย์กายละเอียดกายปรมาณูเหล่านี้ นะซึ่งคำถามก็คือว่า นะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ย นะครับนะท่านถ้าเราไปศึกษาพระไตรปิฎกนะจะมีบัญญัติไว้นะจะมีกล่าวไว้ดีกว่านะ ว่าพระพุทธเจ้านะครับนะเมื่อเวลาดึกสงัดอย่างเงี้ยนะจะมีเหล่าเทพเทวดาเนี่ยเข้ามาหานะครับเข้ามา เขาเรียกว่าเฝ้านะทูลถามคำถามนะพวกเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย นะเอ๊ะทำไมในพระไตรปิฎกนะมีเขียนอย่างนั้นมีเรื่องเล่าไว้อย่างนั้นนะน่าสนใจนะครับ นะแล้วก็ถ้าเราฟังเรื่องเล่านะของครูบาอาจารย์นะที่ไปประพฤติปฏิบัติธรรม นะเช่นไปธุดงค์ในป่าในเขาก็พบพวก กายทิพย์เหล่านี้นะครับนะที่เป็นพวกเปรตนะเป็นพวกผีนะเป็นพวกอสุรกายพวกนี้นะซึ่งตาธรรมดามองไม่เห็น ก็มีเรื่องเล่านะจากพระเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ ที่ไปธุดงค์นะกรรมฐานนะตามที่ต่างๆที่เปี่ยวที่ร้างเนี่ยได้ประสบพบเจอ หรือว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของนรก ซึ่งบางท่านนะครับที่บอกมีอภิญญาเนี่ยนะสามารถที่จะสื่อรับรู้ได้ วันนี้มาคุยกันนะครับว่าถ้าไม่มีอภิญญาเนี่ยลองคิดดูสิครับแล้วพระพุทธเจ้านะพระอรหันต์ที่มีอภิญญาเนี่ยจะสอนเหล่ากายทิพย์ต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงนะจะตอบคำถามของเทพเทวดาได้อย่างไร นะของพระพรหมของพระอินทร์เนี่ยจะตอบคำถามท่านเหล่านี้ได้อย่างไร ก็แปลว่าพระพุทธเจ้านะพระอรหันต์นะที่มีอภิญญานะก็ใช้อภิญญาเนี่ยนะครับในการสื่อในการสอนในการบอกเล่านะกับเหล่ากายทิพย์เหล่านี้นั่นเอง นะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผมพูดขึ้นเองนะครับสิ่งเหล่านี้มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก ลองไปอ่านดูนะครับนะว่าเวลาดึกสงัดนะครับเหล่าเทพเทวดา นะอินทร์พรหม ลงมาจากสวรรค์เนี่ยนะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลคำถามพระพุทธเจ้า เพื่อให้พระพุทธเจ้าตอบคำถามอย่างถามเรื่องมงคลสามสิบแปดประการอย่างเงี้ย นะถามเรื่องนู่นนี่นั่นนะนะเพราะว่าเรากายทิพย์เขาก็มีความทุกข์อยู่ซึ่งผมก็เคยเล่าให้ฟังว่าเรื่องของจิต นะครับกับเรื่องของกายทิพย์เนี่ยมันก็ยังคนละประเด็นนะครับเรากายทิพย์มีกายละเอียดปรมาณูแต่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ได้คำถามคือจิตคืออะไร จิตคือคลื่นหรือว่าอนุภาคอันนี้วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง แต่ว่ามีเขียนไว้ในพระไตรปิฎกนะว่าเหล่ากายทิพย์ทั้งหลายเทพเทวดา นะครับมีความทุกข์อยู่นะเขาก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาทูลถาม นะมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นะครับ พระพุทธเจ้านะครับนะท่านจึงใช้อภิญญานี่แหละอภิญญาคือตาทิพย์หูทิพย์ นะครับนะที่พระองค์มี นะในการสอนเหล่ากายทิพย์เหล่านี้นั่นเอง แม้แต่พระอรหันต์ในปัจจุบันนะ ที่มีทรงอภิญญานะครับนะถ้าใครเคยฟังนะครูบาอาจารย์ซึ่งไปธุดงค์ในป่าเขานะแล้วก็ท่านมีอภิญญานะอ่านจิตอ่านใจคนได้นะมีตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยนะท่านก็กล่าวไว้นะเหมือนกับว่ายืนยัน สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เล่าไว้ในพระไตรปิฎกนั่นเอง นะจึงเล่าสู่กันฟังมันคำถามว่าอภิญญาสำเร็จได้อย่างไรอภิญญาไม่ใช่ปัญญา นะที่จะไปบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับนะคนละประเด็นกัน ปัญญามรรคผลนิพพาน นะครับก็คือปัญญาในการเห็นไตรลักษณ์ นะรูป นามนะภายนอกภายในนะอดีตปัจจุบันอนาคต เข้าลักษณะไตรลักษณ์ไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนไปเป็นทุกขัง มีความที่มันเกิดจากเหตุปัจจัยที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตา ผู้ที่มีปัญญาเห็นไตรลักษณ์ นะครับเห็นรูปนามเป็นไตรลักษณ์นะครับปัญญาแบบนั้นก็คือปัญญาที่สามารถบรรลุธรรม นะถึงขั้นโลกุตตร ธรรมที่เรียกว่ามรรคผลนิพพาน นะคนละประเด็นกับอภิญญานะครับอภิญญาคือความสามารถของจิตที่เกิดจากอำนาจสมาธิที่ตั้งมั่นนะครับ แล้วไปสื่อนะกับเหล่ากายละเอียดกายทิพย์กายปรมาณูต่างๆสามารถเห็นเขาสามารถพูดคุยกับเขาได้ อันนี้คือความสำคัญของอภิญญาซึ่งพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นะครับที่ทรงอภิญญาท่านก็ใช้อภิญญาคืออำนาจของสมาธินะครับในการสื่อ ในการพูดคุยนะในการบอกเล่า นะในการสอนนะครับกับเหล่าเทพเทวดาอินทร์พรหม รวมถึงนะติดต่อสื่อสารนะครับกับพวกเปรตพวกผี นะพวกสัตว์นรกเนี่ยแหละครับ นะทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมันใครที่มองว่าอภิญญาไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ ก็ไม่เชิงสักทีเดียวนะครับเพราะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะที่มีอภิญญาท่านก็ใช้ความสามารถพิเศษของจิตเนี่ยแหละครับอภิญญาเนี่ยแหละครับในการติดต่อกับเหล่ากายทิพย์ทั้งหลาย สามารถเห็นเขาพูดคุยกับเขาได้สื่อสารกับเขาได้ ฟังเรื่องราวของเขานะการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอภิญญาไม่เกี่ยวพุทธศาสนาพุทธศาสนามีเรื่องของมรรคผลนิพพานเท่านั้น นะอภิญญาไม่เกี่ยวนะเหล่ากายทิพย์ไม่เกี่ยวนะสวรรค์นรกไม่เกี่ยวนะฉันจะมุ่งแต่มรรคผลนิพพานเท่านั้นนะเราจะมุ่งแต่เรื่องของทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นนะครับ เราก็จะกลายเป็นว่า ศาสนาพุทธของเราเนี่ยมันก็จะไม่มี องค์รวมอะนะก็ถ้าพูดถึงว่าแก่นเนี่ยก็คือมรรคผลนิพพานนะถูกต้องถ้าพูดถึงแก่นเนี่ยคืออริยสัจสี่นะเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ก็ถูกต้อง แต่มันก็ต้องมีส่วนนะประกอบอื่นที่เรียกว่ากระพี้เปลือกนะครับแล้วก็ต้นไม้นะกิ่งไม้ใบไม้นะเป็นเรื่องราวของภพภูมิสามสิบเอ็ด นะซึ่งภพมนุษย์นะครับแล้วก็สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นกายหยาบแค่สองภพภูมินะครับอีกยี่สิบเก้าภพภูมิเนี่ยเป็นกายละเอียด มันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยมาตรัสรู้ในภพมนุษย์ที่มีกายหยาบถึงจะสอนมนุษย์ได้ เพราะมนุษย์เนี่ยไม่มีอภิญญาทุกคนนะครับก็ต้องฟังคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยตาธรรมดาหูธรรมดา แต่พระพุทธเจ้ามีอภิญญาพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญามีอภิญญาท่านก็สอนเหล่ากายทิพย์ด้วยอภิญญา นะด้วยตาทิพย์หูทิพย์นั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็น่าจะได้ข้อคิดประกอบไป เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้พุทธศาสนา เรารู้ทั้งแก่นกระพี้เปลือกนะลำต้นใบ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ